บ้าน่านี่ศิลปะเหรอ นั่นไม่มีหน้าด้วยซ้ำ เธอคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า ไปกัน ฉันมีปากกา เดี๋ยวดูต้นทางให้ แค่นี้ก็ดูดีแล้วเนี่ย ฝีมือดีเชียว มาวาดให้เสร็จสมบูรณ์กันดีกว่า ฮะ ฉันนี่แหละจิตรกรตัวจริง โอ้คิดอะไรออกแล้ว เธอต้องชอบแน่นอน เพิ่มหนวดเข้าไปด้วย เข้ากับเธอมากเลย เดี๋ยว เธอเห็นนั่นไหมอ่ะ เออ แปลกๆแฮะ ฉันไม่ชอบศิลปะสมัยใหม่เลยอ่ะ ว้าว ลงจอดไม่นิ่มเอาซะเลยอ่ะ เอ้ยนั่งผิดที่นะ มาเปลี่ยนที่กันเถอะ เอ้ยก็ได้ เออ ต้องแบบนั้นสิ ใช่ แบบนี้สบายใจมากกว่า แล้วไงต่อล่ะ เมื่อไหร่จะเริ่มแล้วเนี่ย โอเค งั้นมาเริ่มกันเถอะ อู้ดูนั่นสิ อยากให้เราวาดแมงกะพรุนงั้นเหรอ มีอุปกรณ์ให้แค่เนี้ย ว้าว ดูสีพวกนี้สิ มันจะต้องสนุกแน่ๆเลย รออะไรอยู่แล้ว มาลุยกันเลย เริ่มที่สีเหลืองก่อน บีบมันลงบนกระดาษแข็งสีดำ ทีนี้ใช้พู่กัน เริ่มจากการเกลี่ยเบาๆ เสร็จแล้วเราจะใช้สีส้มบีบเป็นเส้น แล้วใช้พู่กันแตะๆมันลงไป ฉันไม่อยากให้มันกระจายออก มันจะต้องมีสีสันมากแน่ๆ สีชมพูนี่สดใสจริงๆ เราจะทำแบบนี้ให้ทั่วทั้งกระดาษ แล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จนได้รูปแมงกะพรุน วิธีการทาสีแบบนี้จะทำให้มี texture น่าสนใจ เธอคิดว่าไงมั่งอืมก็เฉยๆอะแค่เฉยๆหรอ ฉันทำได้ดีกว่า อืม แต่ทำไงเดียขอคิดก่อนนะ อ่า ไม่เอาแบบนั้น หรือว่าฉันจะ ไม่ ใช่แล้วนั่นแหละ เดี๋ยวมานะ เราต้องใช้เกลือ กับกาวหนึ่งขวด ฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันจะใช้กาววาดแมงกะพรุน มาเริ่มที่ลำตัวของมันก่อน เราจะวาดเป็นรูปร่างใหญ่ๆที่ด้านบนของกระดาษ เสร็จแล้วเติมกาวลงไป แล้วก็วาดเส้นขวางยาวๆ มันคือหนวดของแมงกะพรุน ตอนนี้ได้เวลาใช้เกลือ โรยมันลงไปบนกาว ดูให้แน่ใจว่าทั่วถึงดีแล้ว ขั้นตอนนี้สนุกจังเลย ทีนี้เป่าเกลือส่วนเกินออก ต่อไปก็ลงสี แตะสีฟ้าลงไปก่อน ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทั่วตัวแมงกะพรุน และได้แล้วล่ะ ฉัน happy กับมันสุดๆ ลองดูสิ เธอคิดไม่ถึงเลยใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ มันเจ๋งมากเลยสินะ ฉันยอมรับนะว่ามันดูดี แต่เราไม่ใช่คนตัดสิน มาดูกันว่าใครชนะ yes ว่าแล้วเชียว <laughs> ฉันเลิศที่สุดเลย วู้ฮู้ ไม่ เจ้าแมงกะพรุน ฉันทำอะไรลงไปอ่ะ มันกำลังละลาย ละลายแล้ว โลกช่างโหดร้ายจัง <laughs> ตลกจังแฮะ แมงกะพรุนของเธอไปว่ายน้ำแล้ว ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ ได้เวลาทำความสะอาดหูอู้รู้สึกดีแฮะ เออสนใจเกมก่อน เออ ชาเลนจ์สินะ อู้ดอกไม้แสนสวย ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยฉันได้แค่สีดำเองเหรอ เฮ้ยฉันขออันนึงได้ไหมอย่างน้อยมันก็ไม่มีขี้หูอ่ะเอาเลยนะฉันจะร่างภาพดอกไม้ลงไปเริ่มที่ลำต้น จากนั้นก็กลีบดอกไม้ทีนี้สลับไปลงสีฉันจะใช้สีขาวก่อนบีบสีหยดเล็กๆให้ทั่วกระดาษ เสร็จแล้วทำแบบเดียวกันกับสีแดงเราจะบีบมันลงไปข้างๆสีขาวแบบนี้เลย เสร็จแล้วผสมมันเข้าด้วยกันคอตตอนบัดเนี่ยเหมาะกับขั้นตอนนี้เลยฉันจะใช้มันหมุนวนเหมือนน้ำวนทีนี้ก็ลงสีที่ลำต้น เราเพิ่มใบเข้าไปฉันจะถือพู่กันแบบเอียงๆเพื่อให้ได้เส้นแบบหยัก นั่นก็สวยดีนะ น่าจะได้แล้วล่ะฉันว่าฉันเสร็จละสวยใช่ไหมล่ะฉันดูไม่ได้ทั้งวันเลย แล้วภาพของเธออะ กำลังจะเริ่มทำอะแต่ฉันต้องสร้างแรงบันดาลใจก่อนธรรมชาติจะช่วยฉันเองเด็ดดอกไม้จากต้นมาหนึ่งดอก เยี่ยมดอกนี้สวยเลย หยิบแผ่นกระจกมา เสร็จแล้วเราต้องใช้สีดำบีบลงบนกระจกต่อไปต้องใช้ที่กลิ้ง เอามันมากลิ้งเพื่อให้สีเรียบเนียนฉันอยากให้มันกระจายทั่วกระจกประมาณนี้แหละทีนี้ฉันจะวางดอกไม้ไว้ด้านบนแล้วทาสีทับลงไปแบบนี้เลย ต่อไปฉันจะวางดอกไม้ลงบนกระดาษแข็งวางตรงกลางกระดาษเลยแล้ววางกระดาษแข็งทับลงไปอีก perfect ที่สุดแถมทำได้ง่ายมากรอบนี้ใครจะชนะกันนะ เดี๋ยวจะได้รู้กันแล้ว เยี่ยมฉันชนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ครั้งหน้าเอาใหม่นะจ๊ะ โอ้ เช้าแล้วครับคุณหนู เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย หลับสบายจังเลย เฮ้ยตื่นได้แล้ว เฮ้ยเสียงดังจัง เป็นวันที่สดใสจังเฮ้น้ำส้มคั้นสดนี่ เอ้ย เพลียจังเลยอะรีบแต่งตัวดีกว่าอยากได้หวีจัง เฮ้ยรู้สึกดีจังแต่งตัวดีกว่าเราของกล้วยๆตัวนี้แหละ ไม่อยากเชื่อเลยว่าต้องทำแบบเนี้ยอยากนอนอยู่เฉยๆจัง เออเดี๋ยวจะสายซะก่อนต้องรีบไปเรียนละ ไม่ชอบเลยไปโรงเรียนเนี่ย ผลงานชิ้นเอกอีกชิ้นสีสันสดใสจังรู้สึกมีชีวิตชีวา มาแล้ว ว้าว เออเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำแบบนี้ทำไมฮะ มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ พวกเธอทำผลงานฉันพังไม่ปล่อยไว้แน่เดี๋ยวอย่านะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเธอก็อยู่เหรอ นี่เป็นความผิดของพวกเธอเลยได้เวลาทำ challenge ศิลปะแล้ว และมันไม่ง่ายแน่ เอามันออกก่อน หนึ่งในภาพวาดที่ดีที่สุดของฉัน เออหนูชอบมันนะคะได้เวลาทำ challenge แรกแล้ว และฉันอยากให้พวกเธอวาดภาพดอกไม้หรือเลือกธีมท้องทะเล นี่ฟังอยู่หรือเปล่า อะไรหรอ เราต้องทำ challenge นะ ฮะ เธอต้องวาดรูป เอ้ยเอาเหอะ เดี๋ยวนะ ของดีแฮะ ขอช้อปปิ้งหน่อยนะ ซื้อได้ง่ายเลย ว้าวระวัง ส่งเร็วทันใจ ดูนี่สิ น่ารักจริงๆ ฉันอยากมีสัตว์เลี้ยงมานานละ <laughs> เธอเห็นนี่มะ มันกำลังว่ายน้ำอ่ะ ว้าวสุดยอดไปเลย จะอิจฉาก็ไม่เป็นไรนะ มาใช้ความคิดสร้างสรรค์กัน สัตว์เลี้ยงเต่าน้อยของฉันช่วยได้ ฉันจะเอาปากกาให้มัน จากนั้นก็ลุย ว้าว วาดเก่งนะเนี่ย ปิกัสโซเวอร์ชันใต้น้ำ ต้องแบบนี้สิ ทีนี้ก็ทาสีลงไป เราจะใช้สีสดใส จากนั้นก็มาวาดก้าน ว้าว ชอบจังเลยอ่ะ เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยากให้ครูเห็นแล้ว ลองดูสิคะ จะปรบมือก็ได้นะ โอ้ย ฉันจะชนะได้ยังไงแล้วนั่นน่ะ ซื้อแกดเจ็ตหรูๆก็ไม่ไหวหรอก เพราะฉันไม่มีตังค์อ่ะ ฉันหมายถึงดูนี่สิ ทำไงดีอะเนี่ย เดี๋ยวนะ คิดอะไรออกแล้วล่ะ มาเล่นเซิร์ฟกัน น่าจะใช้ได้นะ เตรียมกาวเอาไว้ เติมสีน้ำเงินลงไป แล้วผสมเข้าด้วยกัน ต้องคนให้ละเอียด ประมาณนี้แหละ ตักขึ้นมาหนึ่งช้อน แล้วทาลงไปบนกระดาษ เกลี่ยมันให้ทั่วกระดาษ ไม่มีพู่กันก็ใช้ได้ รอให้มันเซ็ตตัว ทีนี้ก็วางนักโต้คลื่นลงไป วางเขาลงไปตรงนี้เลย ว้าว ดูดีนะเนี่ย ดูน่าสนุกกันจังเลยอ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ นี่ครูคะ หวังว่าครูจะชอบนะคะ ว้าว ทำได้ดีมากเลยจ้ะ พวกเขากำลังสนุกกับทะเล ทำได้ดีมาก แล้วของเธอล่ะ เป็นดอกไม้นะคะ หนูภูมิใจมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะ เอายังไงดีล่ะ ตัดสินใจไม่ยากหรอก ส่งชิ้นนี้ลงถังไปซะ ฮะ อะไรเนี่ย เราเก็บมันไว้ตรงนี้ เธอชนะไปเลย เย้ ดีใจจัง งานใช้พู่กัน รอยยิ้มแสนลึกลับ อยากได้มันจังอะแต่คงทำได้แค่ฝันหรอ ไม่มีเงินเลยเหรอ ครูโอเคไหมคะ โอ้ใช่ วาดเงินให้ฉันหน่อย ฮะของกล้วยกล้วย จริงๆแล้วอาจจะยาก แต่ไม่ใช่กับฉัน นั่นกระเป๋าทองคำเหรอ ใช่ และมีเงินเพียบเลย เงินเบี้ยเลี้ยงของฉันอะก็นะแค่เศษเงินเอง เงินที่เหลืออยู่ในธนาคาร มันสวยงามมาก อยากแตะมันจังอะได้ไหมแตะหน่อยได้ไหมเออเอาเหรียญไปแล้วกัน ฉันไม่ชอบพวกมัน เอาไปสิ จริงเหรอ ฉันรวยแล้ว ว้าว ขอบคุณ เริ่มทำดีกว่า วางกระดาษลงไปบนเหรียญ เสร็จแล้วใช้ดินสอถูด้านบน อืม ไม่เห็นสวยเลย ฉันอยากให้มันสวยกว่านี้อ่ะ ตาฉันแล้วฮึมขอคิดแป๊บนะ อ่าแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ คิดอะไรออกแล้วล่ะ นี่มันงานศิลปะนะ มาลองกันใหม่เหอะ ตัดกระดาษให้เป็นวงกลม จากนั้นใช้ปากกาลงสี อย่าให้มีช่องว่างล่ะ จากนั้นวาดบางอย่างลงไป นี่คือเงินฉบับฉัน และมันพิเศษมากๆ โอ้ยน่ารักจัง ทำเพิ่มดีกว่า ได้แล้ว เสร็จแล้วล่ะ ฮะ สวยอยู่นะ โอเค ฉันต้องชนะให้ได้ ว้าว เธอจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเธอก็รู้นะ เดี๋ยวได้ตะลึงแน่ๆ งั้นเหรอ ใช่แล้วแบบนั้นเลย ฉันต้องใช้สติกเกอร์ เริ่มจากตัวนี้ก่อน ระบายสีลงไป ฉันชอบสีน้ำเงิน งานอาร์ตฉันเลิศ เอาไปติดกับที่เหลือ ทีนี้ก็ปิดมัน และนี่คือส่วนที่สนุกล่ะ เนี่ยจะช่วยให้มีกลิ่นหอม ต้องแบบนี้สิ แต่ยังไม่เสร็จหรอกนะ ติดมันลงไปบนเงิน perfect เลย แถมมีกลิ่นหอมด้วย ยูฮู ลองดูนี่สิคะ ว้าว เธอไม่ได้โกหกอ่ะ ประทับใจจังเลย ไหนขอครูดูเงินแสนหวานหน่อยสิ ว้าว นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมนะ ขอครูดูหน่อยสิจ๊ะ กระเป๋าเหรอ ใช่ ส่งมาหน่อย เลิศที่สุด เฮ้ย แล้วชาเลยล่ะคะ ใช่แล้ว ใครชนะคะ ไม่สำคัญแล้วล่ะ บาย ครูไปพักผ่อนแล้วนะ แล้วยังไงต่อ เอ๋มันตีไข่แตกชัดๆ ฮะ ฉันควรไปเป็นนักแสดงตลกนะ ฮะ คนมาเหรอ ไปดูหน่อยดีกว่า ไปสักที ถึงเวลาสนุกแล้ว นี่จะต้องออกมาดีมาก ฉันฝึกทักษะการวาดมาตลอด ว้าว ดูเหมือนจริงมากเลยอะ บางทีฉันก็ทำให้ตัวเองเป็นหลาดใจ ตอนนี้ได้เวลาสลับ ฉันจะวางไข่จริงไว้ข้างๆภาพวาด เฮ้ยลูน่า อยากกินไข่ไหม อืม เอาสิ ฮะ ฉันจะลองอันนี้นะ เดี๋ยว นี่มันภาพวาด โดนเข้าแล้ว นี่ต่างหากไข่ของจริง และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน อร่อย ไม่แฟร์เลยอ่ะ ฉันเป็นพ่อหนุ่มส่งของที่มีเสน่ห์มาก เดี๋ยวนะ ไข่ฉันอยู่ไหนเนี่ย มีคนขโมยไข่ เออเออโดนจับได้แล้ว เหลือให้ทำอีกแค่อย่างเดียว คุณยาย ไม่นะคะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ยายเป็นแม่มดเหรอ ชอบวาดรูปกันใช่ไหม เอาล่ะ ได้เวลาสำหรับ challenge ศิลปะ ล้อกันเล่นเหรอเนี่ย คุณยายเพี้ยนซะแล้วอ่ะ หอ โอ้ ค่อยยังชั่ว โอ้โหรอเดี๋ยว ขอเวลาอีกสักครู่ เร็วหน่อยได้ไหมอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ฉันพูดได้ละ ถึงเวลาสำหรับ challenge แรก วาดหมีตุ๊กตาน่ารัก จริงอ่ะ ว้าว เฮ้ยชะมัด มันจะง่ายมาก ลองดูสิ มีตุ๊กตาน่ารักหนึ่งตัว เออ ออกมาไม่ดีเลยแฮะ หมีนี่ควรไปอยู่ในถังขยะ ลองทำใหม่อีกที อืม แต่มันก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย ฮะ แต่ไม่น่ารักเท่าไหร่ ฉันเอานี้ให้คุณยายไม่ได้หรอก เดี๋ยวคุณยายตกใจหมด ทำไงดีอะยากกว่าที่คิดอะ เดี๋ยวนะ ฉันรู้แล้ว ฉันจะใช้ปุ่มวิเศษของฉัน หวังว่าจะได้ผล ได้โปรด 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 ว้าว ดูนั่นสิ ดินสอวิเศษ มันเยี่ยมมากเลย ดูสีทั้งหมดนั่นสิ เริ่มเลย ฉันจะวาดเกลียวเล็กๆ แบบนี้ แล้วมันจะมีสีหลากหลาย ฉันว่ามันต้องออกมาดีแน่ แขนเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันต้องวาดส่วนที่เหลือของร่างกาย รอจนกว่าคุณยายจะเห็นก่อนเถอะ ต้องประหลาดใจมากแน่ๆ แต่มันต้อง perfect เลย มันดูนุ่มแล้วก็ฟูมาก ตอนนี้ฉันวาดหน้าได้แล้ว แล้วก็วาดยิ้มกว้าง นั่นคือหมีที่มีความสุข มันถือหัวใจรักด้วย ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้ฉันจะระบายสีหัวใจเป็นสีแดง นี่ทำให้ฉัน happy มาก ฉันอยากมีตุ๊กตาหมีแบบนี้บ้าง คุณยายขาหนูทำเสร็จแล้ว ฮะ อะไรอะ แอนนี่ หยุดนะ ฉันกำลังใช้สมาธิอยู่ กระดาษนี้ตัดตัวเองไม่ได้นะ เราควรจะวาดรูป เธอกำลังทำอะไรอยู่อะ เธอไม่อยากรู้หรอก มันเป็นความลับ นี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ฉันก็เริ่มทำงานได้ละ ฉันต้องใช้กาว เราจะติดนี่ลงบนกระดาษ จากนั้นเราจะเพิ่มวงกลมอีกหนึ่งวง เนี่ยจะเป็นตาของหมีล่ะ แต่มันต้องการตาอีกหนึ่งข้างด้วย ติดมันที่นี่เลย ไปได้สวย ส่วนนี้จะเป็นปาก ฉันจะทากาว แล้วก็ติดฟันให้มัน ฟันคมกริบ <laughs> สนุกจริงๆ นี่ไม่ใช่หมีธรรมดา มันจะมีเขาสีชมพู ว้าว ดูนั่นสิ เป็นงานศิลปะชิ้นยอดเยี่ยม ปิกัสโซต้องภูมิใจ เดี๋ยวยังขาดอะไรไปอ่ะ ฉันต้องเอาใส่กรอบ ตอนนี้ก็แขวนไว้ในแกลเลอรี่ได้แล้ว ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ อ่ะ นั่นหมีของเธอเหรอ อะไร โอ้ เสร็จแล้วเหรอ ให้ยายดูหน่อยสิ หืม พวกมันดูแตกต่างกันนะ ยายว่าชนะทั้งสองคนเลย ทำได้ดีมากจ้ะ ล้อกันเล่นเหรอคะ ก็โอเคอะ แรงเงานิดหนึ่งตรงนี้ เพิ่มเงาตรงนั้น คุณยายรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฉันว่าไม่นะ ฉันคิดว่ามันพร้อมแล้วล่ะ นี่คือ challenge ถัดไป ชุดเดรสสุดหรู เอ่อ กระดาษอยู่ไหนอะ อะไรนะ อ๋อ ใช่ ยายจัดการได้ อ้าวนี่ อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ ทำได้ไงอะ ฉันได้แค่นี้เองเหรอ ฉันมีไอเดียเยอะมาก แต่ฉันจะดื่มน้ำอัดลมให้หมดก่อน โอ้โอฉันดื่มมากเกินไป ต้องเข้าห้องน้ำแล้ว เป็นเรื่องฉุกเฉิน อ๋อ ก็ได้ แต่รีบๆหน่อยนะ ขอบคุณค่ะคุณยาย เธอไปไหนน่ะ อ่ะ ช่างเหอะ ทำอะไรดีอะเรา เดี๋ยวก่อนนะ อาจจะมีอะไรบางอย่างในกระเป๋าฉัน เออ ฉันต้องทำความสะอาดมัน นั่นมันแรงเหรอ น่ารักมากเลย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แกเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ของฉันได้นะ เฮ้ยเขายังชั่ว เฮ้ยแมลงน่าขยะแขยง เฮ้ย มันชื่อแฟรงค์ แล้วมันอ่อนไหวเรื่องหน้าตาของตัวเอง มันน่าขยะแขยงอะ อย่าใจร้ายสิ นั่นกระดาษชำระเหรอ นี่แฟชั่นล่าสุดเหรอ น่าขายหน้าจัง หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละ เฮ้ย ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันใช้นี่ได้ ใช่ น่าจะ work แหละ ลองทำดูสิ เริ่มด้วยการพับกระดาษชำระ แบบนี้ ตอนนี้ฉันต้องการแท่งกาว ทามันบนเอวของนางแบบ แล้วก็ติดกระดาษชำระลงไป ฉันจะพับจีบ ทำจนสุด มันดูน่าทึ่งมาก แต่มันดีขึ้นได้อีก ฉันจะตัดกระดาษชำระเป็นวงกลม ตอนนี้พวกมันดูธรรมดามาก แต่ฉันกำลังจะแปลงโฉมพวกมัน และที่ฉันต้องการก็แค่ดินสอ ฉันจะกดยางลบบนวงกลม มันต้องอยู่ตรงกลาง แล้วฉันจะหมุนมัน ตอนนี้ฉันจะทามันบนแท่งกาว จากนั้นก็ติดบนเดรสได้ ดูเหมือนดอกกุหลาบเลย ฉันจะติดอันนึงที่ผมของนางแบบ นี่สิถึงจะเรียกว่าแฟชั่น เธอควรจะอยู่บนเวทีแฟชั่นนะ มาเพิ่มความแวววาวกันเลย มีอัญมณีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ว้าว ดูมีสไตล์มากๆ ฉันต้องให้คุณยายดูแล้ว หวังว่าคุณยายจะชอบ โอ้ น่าประทับใจ ฉันจะเอาชนะได้ยังไงอะอ๋อ รู้แล้ว แฟรงค์ช่วยฉันได้ ไม่ต้องห่วง มันไม่มีชีวิต ติดมันลงที่นี่เลย เรามาหาเพื่อนให้มันกัน นี่จะเป็นชุดที่ต่างจากชุดอื่นเลยล่ะ แต่มันก็ยังคงดูเป็นแฟชั่น ว้าวชอบจังเลยธรรมชาติต้องภูมิใจมาก ก็นะฉันจะใส่มันแน่ๆไอ้คุณยายคะดูนี่สิคะ อะไรเนี่ยอี นี่คือชุดเดรสของจริง ว้าวทั้งสองคนเก่งมากเลยเออชุดของแอนนี่น่าสนใจ นั่นแมลงเหรอ หยุย โอเคถึงตาลูน่าละโอ้ดูดีจังเลยสวยมากเลยเนี่ยลูน่าชนะไปอะไรนะวู้ฮู้ จริงเหรอ เน่เน่ ว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยรอฉันด้วยฉันไปด้วยดูสิมันคือเดรสดอกไม้น่ารักมากเนี่ยชุดโปรดฉันเลยเดี๋ยวฮะเกิดอะไรขึ้นกับกระดาษของเธออะ เออสาวๆพวกเธอไปไหนกัน สาวๆไม่ตลกนะอยู่ไหนกันเนี่ยฮะอะไรอยู่บนพื้นไปแล้วนะ ว้าวดูเหมือนเราถูกส่งมาที่ challenge นะ หอเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเธอถึงมีขนมล่ะ เออขอโทษค่ะหนูขอขนมบ้างได้ไหมไม่ไม่เรามาที่นี่เพื่อ challenge มาดูกันว่าตัวหมุนจะเลือกอะไรเป็น challenge แรก มินเนี่ยนเนี่ยนะถามจริง yes เอาล่ะดี หอนี่กล้วยกับกระดาษทิชชู่ให้พวกเธอ แล้วเราจะเอามันไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ยดูสิดูสิว่าเธอดูงี่เง่าแค่ไหนให้ตายเธอพูดถูกแต่ฉันก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าจะเอากระดาษทิชชู่ไปทำอะไรอ่ะนึกไม่ออกเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วต้องทำอะไร ฉันจะใช้เชือกนี้ด้วย เอาล่ะได้แก้วน้ำแล้วแล้วก็เตรียมสีพร้อมแล้วด้วยโอเคนี่ก็แปรงกับกล้วยของฉันได้เวลาเริ่มทำ challenge นี้แล้วฉันจะเริ่มด้วยการใช้ปากกาจะได้เขียนบนกล้วยได้ แล้วตอนนี้ก็จะเริ่มลงสีเริ่มด้วยสีขาวก่อนเรียบร้อยตอนนี้ไปต่อที่สีดำแน่นอนว่าสีดำก็เอาไว้วาดรูม่านตาไง ตอนนี้มาต่อกันที่สีฟ้าสีเด่นของมินเนี่ยนไงล่ะ อืมเอาล่ะเห็นแล้วว่าจะออกมาเป็นยังไงถึงเวลาของฟันเขามีรอยยิ้มน่ารักสุดฮา ฉันจะลงสีแดงตรงนี้เป็นลิ้น ต่อกันที่สีน้ำเงิน ว่าไปก็สนุกดีนะ yes เรียบร้อยมินเนี่ยนของฉันพร้อมแล้ว ว้าว นี่ดูฉันสิฉันเป็นมินเนี่ยน ว้าวน่าประทับใจจัง เธอดูเหมือนมินเนี่ยนจริงๆอ่ะช่างคิดจริงๆฉันพอใจมาก นี่คือมินเนี่ยนที่เสร็จแล้วของฉันคิดว่าไง เออฉันว่าเธอคือผู้ชนะพวกนี้เป็นมินเนี่ยนที่น่าทึ่งจริงๆ ยินดีด้วยเธอทำได้ดีมากเธอสมควรชนะแล้วล่ะขอบใจนะ คิดว่าเราจะได้ทำอะไรต่อไป ลูกกลิ้งทาสีนี่ใช้ไม่ได้ใส่หัวไปตอนนี้เธอเป็นอะไรอีกอะเนี่ยฉันหวังว่าพวกเธอจะพร้อมสร้างงานศิลปะอีกครั้งนะโอ้ให้ตายได้เวลาของตัวหมุนแล้วมาดูกันว่ามันจะเลือกอะไร เต้นเป็นตัวเลือกที่ดีเต้นเหรอถามจริงแล้วเราต้องทำไงอะ ฉันอาจจะต้องหามุมดีๆ แล้วถ้าฉันมองมันจากมุมนี้ล่ะ หรือฉันน่าจะเริ่มด้วยการวาด อู้ฉันชอบภาพวาดนักบัลเล่ต์ของฉันแฮะ โอ้แย่แล้วดินสอหักแล้วตอนนี้ทำไงอะโอ้มีที่เหลาดินสออยู่ น่าจะได้ ขอฉันเหลาดินสออีกทีนะจะได้กลับไปวาดรูป เหลาดินสอทั้งหมดเลยดีกว่าอาจจะต้องเหลาสีอื่นด้วย แล้วฉันไม่อยากต้องทนใช้ดินสอทู่ๆอ่ะ ฮู้เดี๋ยวก่อนนะ ว้าวตอนนี้ฉันมีวิธีที่ดีกว่าเดิมในการวาดภาพแล้วดูสิว่ารอบเอวของเธอสวยแค่ไหนฉันว่ามันดูน่ารักดีอะชิ้นสุดท้ายละอยู่ตรงนี้นะ เอาล่ะตอนนี้ฉันต้องใช้ปากกา marker สีดำเพื่อทำให้มันดูเข้มขึ้น เรียบร้อยแล้วก็ระบายสีเทียนเพื่อเพิ่มสีของผิวปากกาเน้นข้อความจะให้ผมสีเหลืองสวยกับเธอและมงกุฎสีชมพูกับชุดรัดรูปสีชมพูด้วย โอ้แล้วก็รองเท้าบัลเล่ต์ด้วยนะเกือบลืมไปเลยอะเสร็จแล้วฉันชอบสุดๆเลย แม่เจ้าว้าวแล้วถ้ามุมตรงนี้ล่ะจะเป็นยังไงเอออุ๊ยอุ๊ยตายเป็นอะไรไหมบาดเจ็บหรือเปล่าโอ้โหข้อเท้าข้อเท้าแพลงแน่ๆเร็วเข้ายกขึ้น ได้เวลาหมุนอีกครั้งอ่ะเอาเลยนะ มันหมุนอีกรอบแล้วดูเหมือนว่าจะได้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวรู้แล้วสีอยู่ไหนฉันต้องเริ่มแล้ว สีพร้อมแล้วแปรงก็พร้อมเหมือนกันได้เวลาศิลปะโอเคเริ่มต้นด้วยสีดำนะ ฉันต้องการวาดเส้น ตอนนี้หยดสีน้ำเงินด้านล่างแล้วก็หยดสีม่วงน้ำเงินขาวเหลืองและส้มตอนนี้ฉันแค่แปรงสีจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งมันจะสร้างเอฟเฟกต์แบบไล่โทนสีโอเคลงสีตรงนี้ด้วยสีเหลือง ยอดเยี่ยมดูดีแล้วฉันจะเพิ่มสีดำตรงนี้อีกบางทีฉันอาจต้องการโครงสร้างบางอย่างในเส้นขอบฟ้าของฉันด้วยนะโรยเล็กๆก็สวยข้างต้นไม้ตรงนี้ฉันไม่ต้องการกิ่งโล้นๆน่ะแต้มจุดเพื่อทำใบไม้ด้วยโอ้ดูดีมาก ฉันว่าฉันควรลงมือแล้วก็ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น สีฟ้านี่แหละแล้วก็สีฟ้าอีก ใช่ฉันชอบสีเข้มพวกนี้จังน่าสนุกดีอะ เอาล่ะแปรงทาสีพร้อมทำงานหรือยังว้าวฉันชอบผลลัพธ์ของการปาดแปรงทาสีจังอู้ดูสีที่โดนปาดบนผืนผ้าใบสิ เรียบร้อยปาดจนถึงด้านล่าง อู้ อือ สีหยดใส่ผ้าใบฉันหมดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ มันดูน่าทึ่งมากเลยเฮ้ยดูผ้าใบฉันสิคะฉันทำท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเสร็จแล้วอืมฉันเห็นแล้ว ภาพของเธอดูดีมาก yes ขอบคุณนะคะเธอสมควรชนะแล้วล่ะ ขอเติมหน้าระหว่างรอนะ ดูเหมือนว่าพวกเธอจะว่างได้เวลาตัวหมุนแล้วโอ้เธอกดปุ่มแล้วอยากรู้จังว่าครั้งนี้จะได้อะไรดูเหมือนจะเป็นสำลีก้านดูใช่ไหมอันที่ใช้ปั่นหูน่ะ อืมเราทำไงดีอะ โอ้ไม่นะแป้งเข้าจมูกฉัน เออเจ้า เออสำลีก้านกระเด็นไปทั่วห้องแล้ว โอ๊ย ขอโทษนะทุกคน โอ้นั่นหน้าฉันที่ชนตอนจามเหรอ <laughs> ตลกชะมัดเข้าจมูกสองอันเลยเหรอ เออ รู้แล้ว ฉันรู้สึกได้น่ะ เอาล่ะ ขอปาดพวกนี้ให้พ้นทางก่อน ตอนนี้ก็เริ่มวาดได้แล้ว ฉันจะทำสาวสวยในชุดเดรส ฉันจะวาดให้เธอผมยาวด้วย มันก็เหมาะดีอะเอาล่ะ เอาล่ะ จนถึงตอนนี้มันก็ดูดีอยู่ ตอนนี้แค่ต้องตัดปลายสำลีก้านด้านหนึ่ง และทำแบบเดียวกันทั้งหมด ได้เวลาตกแต่งเดรสของเธอด้วยสำลีก้านกับกาวแล้ว แค่เรียงต่อกัน อย่าลืมดูให้แน่ใจว่าพวกมันติดอยู่กับที่ แถวแรกเสร็จแล้ว ได้เวลาเริ่มแถวที่สองสำหรับชั้นนี้ฉันจะใช้สีเขียวกับฟ้า ใครจะไปรู้ว่าสำลีก้านพวกนี้จะเอามาใช้สนุกแบบนี้ได้ แล้วก็ต้องทำด้านบนของเดรสของเธอด้วย ฮู้เสร็จละ ได้เวลาโชว์งานศิลปะของฉันแล้ว คิดว่าสาวสวยในชุดเดรสของฉันเป็นไงบ้าง เธอได้สร้างเทพธิดาแห่งแฟชั่นขึ้นมาแล้ว ว้าว หวังว่าฉันจะทำเดรสของจริงแบบนั้นได้บ้าง มันดูน่าทึ่งมาก ที่ฉันมีก็แค่หน้าของฉันที่ถูกพิมพ์จากการจามอะได้เวลาสำหรับการกดและการหมุนจากตัวหมุนครั้งสุดท้าย กระต่ายน่ารักมาก ตอนนี้เริ่มได้ เออ อันนี้ต้องสนุกแน่ ฉันต้องใส่ชุดแบบ art art ว้าว อะไรกันเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนชุดได้ด้วยอะขอโทษที คุยด้วยไม่ได้อะยุ่งกับการดึงพรสวรรค์ออกมาอยู่ เริ่มตรงนี้ด้วยเส้นเดียว แล้วก็เพิ่มอีกหลายๆเส้น เขาอยากเป็นอิสระจากการกักขัง วิ่งอย่างอิสระในป่า วาดกระต่ายได้เร็วสุดๆ ใช่ เมื่อพรสวรรค์พูด ฉันก็ถ่ายทอด นี่คือชิ้นงานที่เสร็จแล้วของฉัน คุณพระ น่ากลัวจริงๆ โอ้ว้าวคุณพระ เออ มันก็แค่กระต่ายป่าน่ะ ฉันชอบกระต่ายน่ารัก ก็เลยไม่อยากให้มันดูน่ากลัว พอทำแบบนี้ที่ด้านหนึ่งก็ทำซ้ำอีกด้าน ต้องมีแขนขาด้วย หางเสร็จแล้ว ตอนนี้เติมหน้าเล็กๆลงไป แน่นอนมีกระต่ายก็ต้องมีแครอท โอเคกระต่ายได้เวลาเติมสีให้แล้ว อย่างหูสีชมพู แก้มชมพูด้วยนะ น่ารักดี ต้องลงสีแครอทด้วย คิดว่าไงเจ้ากระต่าย อยากตัวขาวเหรอ ไม่อะฉันจะให้แกตัวสีฟ้า ตอนนี้กระต่ายของฉันเสร็จแล้ว คิดว่าไง นี่แหละคือกระต่ายที่ฉันอยากเห็น คุณชอบเหรอคะ จริงๆนะ yes ขอบคุณมากค่ะ เออช่างเหอะก็แค่วาดรูปกระต่ายเองนี่ เออเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกอย่างกลับหลังหมดเลย ฉันว่าเรากำลังย้อนกลับไป แต่ทำไมเกิดขึ้นได้อะเมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย ไม่รู้อะฉันกลัว ตรงนี้ไงที่เธอทำสีแล้วหน้าฉัน ตอนที่เรามาถึง challenge เอออู้เฮ้ย เรากลับมาที่สวนแล้ว แล้วเราก็ปลอดภัยดี และนี่ดูสิ ฉันเอาขนมมาแบ่งด้วย สาวๆ ทำอะไรกันอยู่น่ะ ห้ามกินขนมนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ อืมเอาส้มพวกนี้ไปแทน มีวิตามินซีมากมาย ก็คงงานน่ะ คุณอยากวาดภาพใน challenge ไหนบ้าง บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ กดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีก